อ่าค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็ครูนกนะคะ ได้รับการติดต่อจากอ่าพี่ชาน่ามานะคะ บอกว่าให้ช่วยส่องไพ่ไปที่คุณอแมนด้าหน่อยนะคะ ว่าคุณอแมนด้าเนี่ยจะมีสิทธิ์นะคะ คว้าอะไรกลับมาให้อ่าเป็นที่ ดีใจนะคะของคนไทยหรือเปล่านะคะดังนั้นตอนนี้นะคะครูนกขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะอ่าสับไพ่นะคะอ่าฮะ โอเค มาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ รางวัลนะคะ รางวัลจะได้รับกลับมาติดไม้ติดมือกลับมาไหมนะคะ รางวัลเขาบอกว่าจะได้รับกลับมาติดไม้ติดมือไหมมีมีความเป็นไปได้นะคะ มีโอกาสที่จะคว้ารางวัลกลับมาอยู่ในมือนะคะเขาบอกว่านะคะมีโอกาสเข้าไปในรอบของการตอบคำถามนะคะ ก็ถ้าถ้าเป็นไพ่ในลักษณะอย่างนี้ก็หมายความว่าให้หาความรู้รอบตัวเยอะๆหน่อยนะคะบอกว่ามีโอกาสไหมนะคะในในการที่ถึงถึงถึงวันที่จะต้องเข้าประกวดนะคะหรือเข้าแข่งขันเนี่ยถ้าเตรียมตัวพร้อมเตรียมอะไรพร้อมเนี่ยมีโอกาสนะคะมีโอกาสเขาบอกว่า อยู่ที่นะคะเงื่อนไขของการประกวดครั้งนี้อยู่ที่คำถามที่เกิดขึ้นนะคะเขาบอกว่าต้องใช้ต้องใช้ความสามารถนะคะความสามารถเฉพาะตัวเยอะๆในการที่จะตอบคำถามนะคะมีสิทธิ์ที่จะแสดงศักยภาพหรือเอ่อ เหมือนกับได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมานะคะคณะกรรมการนะคะเป็นที่จับตามองของคณะกรรมการคณะกรรมการกำลังมองดูอยู่นะคะโอกาสที่จะคว้ารางวัลกลับมานะคะเตรียมตัวเฉลิมฉลองได้เลยนะคะเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะคว้ารางวัลตรงนี้กลับมานะคะไม่รางวัลใดก็รางวัลหนึ่งนะคะโอกาสถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะคะก็ขอขอบคุณนะคะพี่ชนะที่ยังนึกถึงกันนะคะให้ครูนกได้ เสี่ยงทายนะคะด้วย เสี่ยงทายด้วยไพ่ในการที่จะดูว่าคุณอแมนด้าจะเป็นอย่างไรอย่างไรนะคะการทำนายไพ่ครั้งนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะยังไงก็ ถ้าถูกใจนะคะก็ดีถ้าไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อแมนด้า ฟ้ามองสาม ขอบใจหลายเน้อ
จักรวาลนี้คือเธอ เธอคือความงดงามมันเฉิดฉายด้วยคุณค่าในเธอ ปลุกความหวังให้คนมากมาย เพราะเธอคือพลังที่เปลี่ยนโลกนี้ให้เป็นดังใจ